สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวตึงอีกเช่นเคยครับ บ่าวตึงมีงัว แม่แม่หนึ่งครับเพิ่งผสมไปครับแม่นี้ครับ เพิ่งผสมไป วันที่5 ตุลาครับ วันที่5 ตุลาที่ผ่านมานี่แหละครับ ผสมหลอดครับ เจ้าล็อกโคครับ งัวโครงสร้างใหญ่ครับตัวนี้ครับ แต่ราคาเบาๆครับบ่าวตึงเปิดไปที่ 38,000 บาทเท่านั้นครับ 38,000 บาทครับ งัวตัวนี้เคยมีลูกแล้ว3 โตครับ เบิ่งครับหนาลึกครับงัวตัวนี้ครับหนังหนาหนาหึกดีครับ ใครต้องการที่จะเอาไปรุ่นครับติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ 38,000 ครับ 38,000 ครับ ที่สำคัญคืองัวตัวนี้มันเชื่องมากครับมันหูมากครับ โอ้งัวตัวนี้ครับ จับได้บายได้ เบิ่งครับแข้งขาใหญ่ๆครับ โครงสร้างใหญ่ครับหนังหนาแห้งครับตัวนี้ครับ 38,000 ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ บ้านนาว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งครับ เชื่องแห้งครับงัวตัวนี้ครับ 38,000 ครับ 38,000 ครับ เคยมีลูกมาแล้ว3 โตครับ ถ้าผสมติดก็สิเป็นลูกตัวที่4ครับ เบิ่งครับบ่าวตึงสิพาไปเบิ่งครับใกล้ๆครับ เล็บดีคอขาดีครับ บ่มีตำหนิครับงัวตัวนี้ครับ เชื่องครับ ฝนตกครับฝนตกกับบรรยากาศฝนตกครับ เอาหางใหญ่ๆกกขาใหญ่ๆครับ เบิ่งครับ สูง130บวกลบครับงัวตัวนี้ครับ 38,000 ครับติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ ก็งัวเชื่องๆหูๆแบบนี้ครับ ไปอีลาออกไป ครับหนาครับ ใหญ่ครับตัวนี้ครับหนาลึกครับ ให้ลูกดีครับงัวตัวนี้ครับ เห็นลูกเพิ่นมาแล้วครับแต่เพิ่นบ่ขายครับเพิ่นขายแยกครับ เบิ่งครับ บ่มีตำหนิครับงัวตัวนี้ครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับเบิ่งครับ โครงสร้างใหญ่ครับดูกใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ เพศเพิ่นก็เป็นเพศแดง แดงปนดำนะครับ เพศครับ แดงดำครับก็ว่าได้ครับ 38,000 ครับ 38,000 ครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ เป็นรุ่นเอาครับ นมกับนมสีเต้าครับ บ่ทกบ่ถอนครับ บ่ทกบ่ถอนครับ คุณครับ โครงสร้างเพิ่นใหญ่แฮงครับ ราคานี่เบาๆครับ เบิ่งครับ ใครต้องการที่เอาไปกินหญ้าได้ครับ มันอยากจ่อยแน่ครับ เพิ่งผสมไปครับ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับ โอ้ย ใหญ่แฮงครับ งัวตัวนี้ครับ แข้งขาใหญ่ 38,000 เท่านั้นครับ 38,000 ครับ ใกล้ๆมีรถบริการครับ จะคุยราคากันอีกทีหนึ่งครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ บ้านนาวา อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งครับ บ่มีตำหนิครับ งัวตัวนี้ครับ เพิ่งผสมไปครับ ผ่านบ่ผ่านกันลุ้นเอาครับ ผสมเจ้าร็อกโค 5 ตุลาที่ผ่านมาครับ สูง 130 ครับ งัวตัวนี้ครับ เคยมีลูกมาแล้วสามโตครับ รับประกันขาทกบ่มีครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ สนใจติดต่อได้ครับ สุดท้ายบ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ